วัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องสร้างรายได้จากเกมนะฮะคลิปนี้นะฮะผมจะมาตอบคำถาม สำหรับเพื่อนหลายๆท่านนะฮะที่ถามมานะฮะว่า เล่นบาคาร่าแบบไม่มีคอมมิชชั่นกับมีคอมมิชชั่นอันไหนดีกว่าข้อดีข้อเสียในการเล่นแบบไม่มีคอมมิชชั่นหรือมีคอมมิชชั่นอันไหนจะดีกว่านะฮะผม ในการลงทุนในเกมบาคาร่านะฮะผมลงทุนแบบส่วนมากนะฮะจะลงแบบไม่มีคอมมิชชั่นนะฮะเพราะว่าถ้าเราเล่นแบบไม่มีคอมมิชชั่นเนี่ย ไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะจะจ่ายที่หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นนะฮะไม่มีการหักค่าตรงใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ข้อเสียของมันก็คือเห็นไหมฮะ เจ้ามือฝั่งเจ้ามือจะบอกว่าชนะที่หกแต้มจ่ายหนึ่งต่อ ศูนย์จุดห้า นะฮะก็คือลงหนึ่งร้อยจ่ายแค่ครึ่งเดียวนะฮะก็คือห้าสิบบาทลงห้าสิบบาทจ่ายแค่ครึ่งเดียวก็คือยี่สิบห้าบาทนะฮะนี่คือข้อเสียของมันนะฮะแต่ผมว่าข้อเสียของมันโอเคกว่าเราเล่นแบบมีคอมมิชชั่นนะฮะเพราะว่ามีมีคอมมิชชั่นเนี่ยเราไปชนะที่เจ้ามือนะฮะเราลงหนึ่งร้อยนะฮะมันจะหักเราที่อ่ามันจะจ่ายเราที่ ศูนย์จุดเก้าห้า บาทเท่านั้นนะฮะก็ถือว่าแล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะฮะว่า ชอบเล่นแบบไหนนะฮะแต่ส่วนตัวผมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าผมชอบเล่นแบบ มีไม่มีคอมมิชชั่นมากกว่านะโอเคเดี๋ยวผมลงทุนโชว์เพื่อนๆเลยละกันนะฮะไม่มีคอมมิชชั่นนะฮะก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะวันนี้ผมลงทุนใช้เงินที่ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะฮะเดี๋ยวผมจะเอากำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะฮะก็คือเก้าร้อยบาทนะฮะ ง่ายๆนะฮะ สักครู่นะฮะผมจะลงตาละห้าร้อยนะฮะเกมแรกที่ห้าร้อยบาทนะฮะ ยืนยันนะฮะ โอเค เห็นไหมฮะถ้าเราลงที่ เจ้ามือเนี่ย ถ้ามีคอมมิชชั่นเนี่ยมันจะจ่ายเราที่ ลงห้าร้อยโดนหักไป ลองไปหารดูนะฮะก็คือเก้าสิบห้าบาทนะฮะไอ้ ศูนย์จุดเก้าห้า บาทนะฮะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะลงหนึ่งร้อยโดนไปร้อยละห้าบาทนะฮะก็ถือว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ลงตาละพันตาละหมื่นเนี่ยมันก็จะ เกมนี้เราแพ้ไปนะฮะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ลงตาหนักๆนะฮะเพื่อนๆก็จะเสียค่าตรงมากเท่านั้นนะฮะอย่างนี้เราก็จะลงที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะเรื่องการ เขาเรียกว่าคำนวณทุนนะฮะให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะ คำนวณทุนให้ดีด้วยนะฮะใจถึงนะฮะ ก็สามารถลงไม้ละห้าร้อยบาทได้นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้กำไรชัวร์ๆนะลงตาละสิบบาทก่อนนะฮะเพราะว่า เว็บคาสิโนนี้นะฮะลงทุนขั้นต่ำแค่สิบบาทของค่ายนี้นะฮะ เอ็น ทู Life นะฮะเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีเว็บที่มั่นคงเล่นนะฮะก็สามารถที่จะ สมัครใต้ข้างล่างลิงก์ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะโอเคแต้มเดียวนะฮะขอให้เรามีแต้มเราจะชนะทันทีเลยนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะถ้าเสมอนะฮะเกมนี้จะเจ้าไปนะฮะก็ถือว่าไม่ได้ไม่เสียนะฮะ ลงเหมือนเดิมเลยนะฮะ หนึ่งพัน นะฮะเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามเข้ามานะฮะก็สามารถพิมพ์คำถามไว้ข้างล่างใต้ล่างคลิปได้นะฮะเดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคำถามนะฮะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดมี การติดต่อแบบอยากจะคุยเป็นการส่วนตัวมากขึ้นนะฮะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะฮะก็ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ข้างล่างนะฮะแอดเข้ามานะฮะสอบถามได้ทุกเรื่องนะฮะก็จะช่วยตอบทุกเรื่องนะฮะ โอเคทางเราจะจัวนะฮะ หกแต้มนะฮะเสมอเช่นเคยนะฮะไม่เป็นไรถ้าเสมอเราก็ไม่ได้ไม่เสียอะไรนะฮะ ลงที่เดิมนะฮะ หนึ่งพัน บาทนะฮะเสมอมาสองรอบแล้วนะฮะเพื่อนๆหลายท่านที่ถามเข้ามานะฮะว่าควรเอากำไรกี่เปอร์เซ็นต์ดีต่อทุนต่อวันนะฮะส่วนตัวผมแล้วนะฮะผมจะลงทุน ประมาณ ถ้าเป็นพอร์ตลงทุนจริงอ่ะผมใช้พอร์ตเป็นแสนนะฮะลงทุนก็เอาตาละ หมื่นต่อวันนะฮะ รอบละหมื่นต่อวันนะฮะก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรานี่เองนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่มีทุน หนึ่งพัน บาททุน หนึ่งหมื่น บาท เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน บาทก็คือหนึ่งร้อยนะฮะหรือว่าเพื่อนๆมี หนึ่งหมื่น บาทก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพัน บาทก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะฮะเห็นไหมฮะเพื่อนๆเราจะไม่ทำการ โดนหักค่าตรงใดๆทั้งสิ้นนะฮะตอนนี้ก็กำไรมา หนึ่งหมื่น เมื่อกี้เราเอา เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาทใช่ไหมฮะตอนนี้ เราได้กำไรมาห้าร้อยบาทนะฮะอย่างที่เราสัญญาไว้นะครับว่าเราจะเอากำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะฮะก็คือเก้าร้อยบาทนะฮะถ้าชนะในเกมนี้นะฮะเราก็จะทำการเลิกทันทีนะฮะตัดใจให้เป็นนะฮะ อยากให้เพื่อนๆใจแข็งกับการเล่นการพนันนะฮะเพราะว่ามันเล่นกับใจเรามากนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่ใจอ่อน โลภมากนะฮะส่วนมากนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าส่วนมากนะฮะจะโดนนะฮะโดนคาสิโนกินหมดนะฮะ นะฮะเรียบร้อยนะฮะ กำไรมา หนึ่งพัน บาทนะฮะ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะ อ่ะเมื่อกี้เราชนะที่หกแต้มนะฮะใช่ไหมเอ่ย ใช่ครับที่หกแต้มนะฮะเราก็จะลงห้าร้อยเราจะได้กำไรแค่สองร้อย ห้าสิบ บาทนะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะชนะแล้วนะฮะกำไรมาเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ทุน ตามเป้าที่เราตั้งไว้ก็คือเก้าร้อยบาทนะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะชนะอีกแค่เกมเดียวนะฮะเพราะว่าคลิปอาจจะ กลัวคลิปจะยาวเกินไปนะฮะเพื่อนท่านใดที่ ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะก็รบกวนกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าผมลงคลิป วันเว้นวันเลยนะฮะลงคลิปบ่อยมากนะฮะ เห็นไหมฮะชนะหนึ่งแต้มเราก็ชนะเลยนะฮะ โอเค ก็ถือว่าสำเร็จนะฮะตามเป้าที่เราตั้งไว้นะฮะทุนแปดร้อยบาทเก้าร้อยบาทประมาณนี้กำไรประมาณนี้อยู่ได้นะฮะพอแล้วนะฮะอย่าพยายามเล่นต่อนะฮะเพราะว่าเล่นต่ออาจจะได้ก็ได้หรือว่าอาจจะเสียเพิ่มก็ได้นะฮะอยากให้เพื่อนๆเล่นให้เป็นพอให้เป็นนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ